ตำรวจจับกุมผู้ก่อเหตุที่ฆ่ารัดคอห่อศพทิ้งอำพรางป่าละเมาะริมคลองชลประทานแก้มลิงหนองใหญ่จังหวัดชุมพรได้แล้วนะคะหลังจากที่แม่ยืนยันว่าศพนิรนามนั้นเป็นลูกชายของตัวเองซึ่งเป็นเจ้าของร้านมินิมาร์ทค่ะขณะที่ผู้ก่อเหตุนะคะที่แท้ก็เป็นเพื่อนชายคนสนิทค่ะ ความคืบหน้าคดีพบศพชายนิรนามถูกฆ่ารัดคอหน้าถูกมีดกรีดมือถูกจับไขว้หลังล่ามด้วยโซ่ศพถูกห่อด้วยผ้าห่มนวมและเสื่อถูกทิ้งไว้บริเวณป่าละเมาะริมคลองชลประทานใกล้ประตูระบายน้ำหัววังพนังตักพื้นที่แก้มลิงหนองใหญ่หมู่ที่ 8 ตำบลบางลึกอำเภอเมืองชุมพรเหตุเกิดเมื่อวันที่ 7 มกราคมที่ผ่านมา พันตำรวจโทสกฤตสุขนิตรองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองชุมพรได้เชิญนางสุวรรณีศรีพิจิตรชาวอำเภอท่าแซะพร้อมกับลูกสาวและญาติมาสอบปากคำเนื่องจากเมื่อวันที่ 3 มกราคมที่ผ่านมาได้มีการแจ้งความว่าลูกชายคือนายจิรศักดิ์ตรียวงเจ้าของร้านมินิมาร์ทในตำบลรับร่ออำเภอท่าแซะหายตัวไปพร้อมกับรถยนต์เก๋งและรถยนต์กระบะยังไม่สามารถติดต่อได้ค่ะล่าสุดตำรวจได้รวบรวมพยานหลักฐานเสนอศาลจังหวัดชุมพรออกหมายจับนายเจนเพื่อนชายคนสนิทของนายจิรศักดิ์ที่อยู่ด้วยกันมาตลอดเพราะว่าหลังจากที่แม่นายจิรศักดิ์ไปแจ้งความลูกชายหายตัวไปนายเจนก็ได้หายตัวไปด้วยเช่นกัน ทั้งนี้มีรายงานว่าตำรวจชุดสืบสวนสามารถควบคุมตัวนายเจนเพื่อนชายคนสนิทของผู้เสียชีวิตได้แล้วนะคะขณะที่ขับรถยนต์หลบหนีออกนอกพื้นที่ไปถึงอำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และตำรวจนั้นอยู่ระหว่างการควบคุมตัวมาสอบปากคำพร้อมกับเก็บพยานหลักฐานต่างๆเพิ่มเติม ส่วนสาเหตุการฆาตกรรมในครั้งนี้เบื้องต้นยังอยู่ระหว่างการสอบสวนผู้ต้องหาว่ามาจากปมความหึงหวงประสงค์ต่อทรัพย์หรือว่ามีความโกรธแค้นเรื่องส่วนตัวค่ะ